บี ที เอส สถานีสยามค่ะ ไม่เคยผิดหวังค่ะ เป็นสถานีกลางนะคะ เชื่อมต่อ สายสีลมนะคะ มีชานชาลาสี่ชานชาลาสองชั้น เลยคนเยอะแยะเลยค่ะ คนเยอะดีไหมคะ ฝั่งนี้ไปบางหว่านะคะ สีลมออกไปขบวนหนึ่งแล้ว คนยังไม่หมด ประจำค่ะ สถานีนี้เป็นประจำ คนจะยังไม่หมดค่ะ เพิ่งไปเมื่อกี้หนึ่งขบวนนะคะ เหมือนไม่ได้รับขึ้นไปเลยอะค่ะ เพราะว่าคนเต็มเลย ตอนนี้มีงานกาชาดที่สวนลุมนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง งานกาชาดวันที่แปดนะคะ เริ่มแล้ว ฝั่งนู้นสยามพารากอนค่ะ รวมถึงชานชาลาที่มุ่งไปทางจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เคหะค่ะ บรรยากาศที่สถานีสยามนะคะ อันนี้เป็นชานชาลาชั้นล่างค่ะ ทางสีลมลายนะคะ เยอะไหมคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆเลย อันนี้ชานชาลาชั้นสองนะคะ ชานชาลาชั้นสามเราลงมาแล้ว เห็นซีคอน โอ้ โนโน พารากอนค่ะ แหม ชื่อคล้ายๆกัน เรียกผิดเรียกถูก ผู้โดยสารรอรถค่ะ ขึ้นมาจากชั้นจำหน่ายตั๋วนะคะ ขึ้นมาก็ เลือกกันนะคะ ว่าจะไปจุดมุ่งหมายไหน ตอนนี้รอไปทางสีลมเยอะมากเลยค่ะ คนเต็มเต็มเต็มเลยค่ะ อันนั้นทางด้านสยามวันค่ะ เพื่อนดูบรรยากาศสิคะ คนเยอะมาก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 เลย สถานีสยาม รถมาจากสนามกีฬาค่ะ เข้าสถานีสยาม มุ่งหน้าไปทางบางหว่านะคะ ศาลาแดงสุรศักดิ์กรุงธนว่าไป ขึ้นมาในขบวนรถแล้วค่ะ บ๊ายบายไปในบรรยากาศขบวนรถนะคะ